สวัสดีค่ะวันนี้จิ๋วนะคะจะมาแนะนำม้าค่ะม้าสองตัวที่ซื้อมาใหม่กับม้าตัวเก่าที่โนเวมเบอร์กับ เอ่อมาเจสตูมาเจสตูนะคะส่วนอันนี้ก็ ตัวเล็ก อันนี้นะคะมาเจสตี้อันนี้พิเซเลอร์นะส่วนอันนี้ก็ตัวเล็กตัวน้อย ส่วนอันนี้ก็โนเวมเบอร์ส่วนอันนี้เอ่อ มาเจสตู
<laughs> ไม่ซื้ออะไรอีกก็รู้กองฟาง เด็กจิ๋วตลกมากนะคะซื้ออะไรมาไม่รู้กองฟาง
กับอันมา กับทีไร
ไหนเล่นไงคะกองฟางหนู
ก็แบบว่าแบมือให้มันกินอย่างเงี้ย
อืมมันสนุกยังไงคะเด็กจิ๋ว
แล้วก็มีถ้วยน้ำมันด้วยนะอันนี้ห้ามใส่นะคะต้องกรองไว้ ค่ะน้ำพิมพ์จะเลือกตัวนี้ให้ตัวนี้ ต้องมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งน้ำพิมพ์ขอเลือกให้ตัวนี้ใส่นี่แล้วก็ตัวนี้ใส่อาน
อืมอืมอืม
อากงบอกว่าต้องใส่แบบนี้เป็นพนักพิงหลัง จริงๆเขาต้องเป็นที่ที่จับนะคะอากงผิดค่ะ ตอนแรกน้องพิมพ์บอกอย่างนี้ถูกแหละนะคะ
อืม
โอเค อันนี้ให้ตัวนี้กันนะคะ สมมติว่าตัวนี้ขาเจ็บขี่ไม่ได้ตัวนี้ขี่ได้ตัวเดียวโอเค นะคะ
ตรงเท่าไหร่คะคุณแม่
หมื่นบาท
เอ้ย ซื้อที่อเมริกาถูกมากตัวละประมาณสองร้อย ถ้าเมืองไทยน่าจะราวๆสี่ร้อยนะ
ที่ ที่สวิตเซอร์แลนด์แพงมากพันเหรอ
แต่แพงมากเลยไม่ซื้อโชคดีนะที่ไม่ซื้อ
ยี่ห้ออะไรคะคุณแม่
ยี่ห้อ Schleich ค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นยี่ห้อของเยอรมันนะ
ฉลาม
Schleich ลูกไม่ใช่ชลาย
สลาม
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
คือจริงๆนะคะตัวเนี้ยอยากได้ที่สวิตเซอร์แลนด์มากเลยค่ะไปร้องไห้ออกมาเลยแต่ป๊าก็ไม่ให้เพราะว่ามันแพงมากนะคะ ก็เลยเจอที่นี่ก็เลยบังเอิญซื้อมาค่ะ
ถูกมากที่นี่
ถูกมากเลย
อีกที่หนึ่งที่ถูกก็คือญี่ปุ่นนะคุณแม่ญี่ปุ่นก็
เออใช่ที่ญี่ปุ่นก็ถูกก็ตัวเล็กๆกับตัว November ซื้อจากญี่ปุ่นนะ
เนี่ยสองพวกเนี้ยซื้อจากญี่ปุ่น ชอบตัวไหนที่สุดคะ
ตัวนี้เลยค่ะ ชอบตัวนี้มากที่สุดนะคะที่เราจริงๆ <laughs> มาของน้ำพิมพ์พิมพ์ต้องใส่ได้อยู่แล้วค่ะ อืม อืม เมื่อกี้ก็ใส่เองค่ะ ต้องแบกมันอย่างนี้แล้วก็เอาอันนี้ ขึ้นไป อย่างนี้ นี่ค่ะแค่นี้ก็จะได้แล้ว อันมาแบบนี้
ละอานนะคะ
อ่ะ อันนี้ค่ะ ต้องเว้นให้มันมีเคสี่อันนะคะจะทำให้ดูค่ะ เอากรงตอนนะพิมพ์บอกว่าต้องปรับให้ตรงก่อน แล้วก็เอานิ้วโป้งแตะไว้ แต่พิมพ์ไม่ใช้นิ้วโป้งพิมพ์ใช้มืออย่างเดียวเลยแล้วก็ คือไม่ได้ค่ะ ต้องไปทำตรงนี้ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ น้องพิมพ์ไม่ใช้นิ้วโป้ง
หัวมา
ฮะมาที่หนูรักกันเหรอใช้เท้าหนีบเหรอลูก
เอาน้ำมีหัว
ฮะ <laughs> ทำไมทำกับเขาแบบนี้คะเด็กจิ๋ว
อืมคือไม่ได้อ่ะ
ให้ป้าช่วยไหมคะ
แม่ช่วยจับมาแม่จับให้ถ้าพิมพ์ละ
คือไม่ต้องจับอย่างนั้น
นี่เป็นเวลากี่โมงคะเด็กจิ๋ว
ปีศาจ
พี่สามไม่หลับไม่นอนนะคะ
แม่ก็ยังไม่หลับไม่นอนเลย
ก็หนูปลุกแม่ขึ้นมาได้ยังเนี่ย
ป้าก็ยังไม่หลับไม่นอนเลย
หนูปลุกม้าขึ้นมา
อืมก็
อ่า
ก็หนูอยากปลุกปากไม่ได้หนูรีบปลุกอ่ะ
ได้ก็ตื่นมาเล่นกับหนูไง
นี่นะคะ ก็น่าจะได้แล้วค่ะ นี่เห็นไหม มันจะแบบว่าถ้าเกิดเราหมุนมันจะหมุนไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะแน่นไปแล้ว
โอ้ตัวนั้นสวยสุดจริงด้วยอ่ะปาว่านะลูกนะ
อืม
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 <laughs> เขาไม่อยากนอนเขาไม่อยากกินแล้วลูกนี่ตีสามแล้วค่ะให้เขาไปนอนไหมคะ
เดี๋ยวพิมต้องกล่อมม้านอนอีก ม้าเนี่ยเลี้ยงยากมากที่สุด โอเคมันไม่อยากกินแล้วว่ามันนอนแล้วค่ะ เอามาดม ดื่มน้ำยาค่ะ อ๋อรู้แล้ว
เด็กจิ๋วแม่หนูถึงชอบม้าค่ะลูก
เพราะว่ามันชอบขี่มันอะ แล้วพิมพ์ชอบรูปม้าด้วยจะบอกให้ คือน้องพิมพ์รักม้า นั่งกับย้ายประเทศไปไปตั้งใจเลี้ยงม้าเลยค่ะ
<laughs> จะอยู่ประเทศอะไรคะ
ปากช่องสิคะ
อ๋อ
ปากช่อง หรือบางครั้งก็ไปที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ เลี้ยงม้ามาที่สวิตเซอร์แลนด์เยอะมาก
ที่เราไปได้เห็นเยอะๆมันอเมริกาลูก
ตามไปกันนะคะกับบ้าสลาย กะว่าตอนที่กลับมาจากอเมริกาปุ๊บนะคะจะมาเล่นมอเตอร์ไซค์ค่ะ ดีไหม
มอไซค์ อ๋อแล้วกลับมาหนูได้เล่นขึ้นไปเล่นมอไซค์คะ
ไม่เล่นในห้องโฮมกับเจ๊น้องอ่ะ
ทำไมไม่ขึ้นไปเล่นมอไซค์ล่ะคะ
โห ก็ลืมตัวโห
อุตส่าห์คิดถึงโถเอ้ย เนาะ